สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทั้งช่อง YouTube Goods Mystore15 นะคะ วันนี้นะคะมาตามคำเรียกร้องในการ เล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่หาแฟนฝรั่ง หาแฟนต่างชาติ thaifriendly นะคะ เราจะเล่นยังไงนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะ อย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็แอดไลน์ดีพิมพ์จ้า41มาได้ วันนี้ไปดูพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนวันนี้ก็มาตามคำสัญญานะคะ ว่าจะมาแนะนำวิธีการเล่นเว็บเดทหาคู่หาแฟนฝรั่งต่างชาติ thaifriendly.com ยังไงให้ประสบผลสำเร็จ โดยส่วนตัวนะคะเคยเล่นเว็บนี้เมื่อประมาณ 11-12 ปีที่แล้วนะคะนานมากเลยนะคะ เว็บเขาก็มีการอัปเดตอัปเกรดในหลายจุดมามากเลยนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำวิธีการเล่นเว็บนี้คุณสามารถเล่นได้ทั้งแบบฟรีแล้วก็เสียเงินนะคะ แบบฟรีแล้วก็เสียเงิน ในหลายคนที่เจอสามีนะคะ จากเว็บนี้นะคะ ก็มีเยอะพิมพ์เคยเดทผู้ชายดีๆ จากเว็บนี้ก็มีเยอะน้องที่รู้จักกันนะสามีก็ทำสายการบินก็เจอจากเว็บนี้ไปดูวิธีการเล่นกันค่ะ thaifriendly อย่างที่บอกนะคะว่าเขานั้นสามารถเล่นได้ทั้งฟรีและแบบเสียเงิน แล้วคุณสามารถเล่นผ่านมือถือหรือว่าแอปพลิเคชัน หรือว่าเล่นผ่านเว็บไซต์ได้หน้าตาของแอปนะคะ ก็แบบนี้นะคะ คุณสามารถไปโหลดที่ Play Store หรือว่า App Store ได้นะคะ เมื่อคุณดาวน์โหลดมาแล้วคุณก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ เจอหน้านี้หากกรณีที่คุณนั้นยังไม่เป็นสมาชิกนะคะ ไม่เป็นสมาชิกคุณก็กด Join thaifriendly ไปนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปกรอกรายละเอียดเป็นสมาชิกนะคะ เมื่อคุณกด Join thaifriendly แล้วมันจะขึ้นหน้านี้มา ซึ่งโดยปกติแล้วหากเพื่อนๆที่ตามพิมพ์มานะคะ พิมพ์จะแนะนำเสมอนะคะว่าไม่ให้เชื่อม Facebook เข้ากับเว็บหาคู่ใดๆ เพราะอะไร เพราะข้อมูลส่วนตัวของคุณอาจจะรั่วไหล ดังนั้นนะไม่แนะนำแม้ว่ามันจะเป็นเส้นทางที่ง่ายมากนะคะ ง่ายมากๆนะคะ แนะนำให้คุณ continue with Google นะคะ เพื่อที่เราจะ สมัครผ่าน Gmail ของเรานะคะ บัญชี Gmail ของคุณ สิ่งหนึ่งที่พิมอยากจะพูดนะคะในการสมัคร thaifriendly นะคะ ก็คือเขาบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะ change username ได้ก็คือชื่อที่คุณเลือกลงไปนะ หากใครที่สั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งไปนะพิมพ์จะบอกวิธีการเลือกชื่อนะคะ ว่าชื่อแบบไหนที่คุณนั้นสมควรที่จะเลือกนะคะ และนอกจากนี้นะคะเว็บเดทออนไลน์หาคู่ในหลายเว็บมันสามารถที่จะ search ชื่อ username ได้ ดังนั้นนะพิมพ์แนะนำว่าหากคุณเล่นในหลายเว็บนะ คุณควรที่จะใช้ชื่อที่แตกต่างกัน ไม่ควรที่จะใช้ชื่อซ้ำกัน เพราะผู้ชายนั้นสามารถที่จะ search ได้ว่าคุณนะเล่นในเว็บนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือป้องกัน เพื่อที่จะไม่ให้คุณรู้นะคะว่าคุณเล่นหลายเว็บนะคะ เมื่อหากคุณสมัครมาเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะมาหน้าเดิมนะคะ คุณก็สามารถที่จะกดคำว่า login แล้วก็กรอกรายละเอียด มันจะมี username กรอก username แล้วก็ password ลงไปนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปสู่การใช้งานนะคะ เมื่อคุณเข้ามา ล็อกอินเรียบร้อยนะคะ ลงทะเบียนเข้าใช้แล้วคุณจะมาเห็นหน้านี้นะ เราจะมาดูจุดแรกกันก่อนนะ จุดแรกก็คือตรงนี้นะคะ คุณจะเห็นนะคะไอ้สี่ dot นี้ก็คือหน้าสกรีนตรงส่วนนี้นะคะ ก็คือ เราจะให้ขึ้นกี่ภาพนะคะ จะขึ้นข้างบน 2 ข้างล่าง 2 ก็คือ ตรงส่วนนี้ก็คือแค่ 2 ภาพนะคะ หรือว่าเราต้องการให้แสดงถึง 3 ภาพนะคะ เหมือนกับในหน้าสกรีนนี้ก็คือกดตรงนี้นะคะ ให้แสดงแค่ 2 ก็คือตรงนี้นะคะ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะ หากกรณีที่เราเห็นรูปโปรไฟล์แล้วเราไม่ชอบ เราก็กดกากบาทออกไป หากเราชื่นชอบเราก็กดรูปหัวใจนะคะ กดรูปหัวใจ อย่างที่พิมพ์บอกเมื่อกี้นะว่าในเว็บนี้ในหลายๆเว็บอย่าง Tinder นะคะ อย่าง Tinder หรือว่าเว็บนี้นะ คุณนั้นสามารถที่จะ search username search ได้นะคะ ดังนั้นนะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ หากกรณีที่เราชื่นชอบคนนี้เราต้องการที่จะดูโปรไฟล์ของเขานะคะ เราสามารถที่จะกดเข้าไป เพื่อที่จะดูโปรไฟล์ของเขานะคะว่าเขาเป็นยังไง เมื่อคุณกดเข้าไปสู่หน้าโปรไฟล์ของเขาแล้วนะ คุณจะเห็นในส่วนภาพของเขาที่ขึ้นมานะคะ ที่เป็นภาพ main หลักนะ ผู้ชายนะคะขึ้นอายุ 57 ปีนะคะ male เป็นผู้ชาย M นี่ก็คือเป็นมาจาก male แล้วก็ Moderna นี่ก็เป็น city ก็คือเป็นเมือง แล้วก็ IT ก็คือเป็นประเทศนะคะ ก็คือด้วยความที่ thaifriendly นั้นเขาใช้เป็นชื่อย่อนะคะ คุณไม่แน่ใจว่าอยู่ประเทศไหน คุณก็สามารถที่จะ search ชื่อเมืองนะคะ แล้วก็ชื่อประเทศนะคะ มันก็จะขึ้นว่ามาจากไหนนะคะ ในโปรไฟล์ของผู้ชายน่าจะขึ้น intro นะคะ intro ก็คือคำแนะนำสั้นๆ real gentleman I'm safe from COVID ก็คือ ผมเป็นสุภาพบุรุษที่แท้จริง ผมปลอดภัยจากโควิดนะ แล้วเขาก็มี โปรไฟล์ของเขานะคะ I happy man not a butterfly very respectful of the woman นะคะ ก็คือเป็นผู้ชายที่happy มีความสุขนะคะ ไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้ เป็นผู้ชายที่ให้ความเคารพกับผู้หญิงนะคะ ในหากใครที่ให้พิมพ์เขียนโปรไฟล์ในเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะคะ มันก็จะมีส่วนนี้ล่ะนะคะ ส่วนนี้ที่จะลงเนื่องจากว่า thaifriendly เขาไม่ได้แยกเป็นส่วนที่เป็นส่วนของเราส่วนของคนที่มองหา เขามีในจุดนี้คุณสามารถลงได้ถึง 2,000 คำนะคะ ก็คือพิมพ์ก็แนะนำให้คุณลงทั้งหมดในส่วนนี้นะคะ ลงส่วนนี้ทั้งหมดนะคะ เพียงแต่ว่าแยกด้านหน้าให้อ่านให้ชัดเจน โปรไฟล์ของเขานั้นเราสามารถที่จะเห็นอะไรบ้างนะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาออนไลน์ตอนนี้นะตัวเขียวๆนะคะ ระยะทางห่างจากประเทศไทยนะ เวลาที่เราสมัครนะ เราสามารถที่จะกด enable location หรือว่าเราจะปิดออกไปก็ได้นะคะ ปิดออกไปก็ได้ เราก็คือสามารถที่จะ ให้เห็นว่าระยะห่างไกลกันเท่าไหร่ก็มีส่วนสูงน้ำหนักแล้วก็ไม่มีลูกนะ ตรงส่วนนี้ก็คือกากบาทปิดออกไปไม่ชอบ ชื่นชอบ ชอบก็คือกดหัวใจ ดาวนี่คือเป็นชื่นชอบนะคะชื่นชอบ เรามาดูส่วนล่างนะคะ เรามาดูส่วนล่างของโปรไฟล์ของเขา เขาก็จะขึ้นนะว่าผู้ชายนั้นมีการศึกษา master degree ปริญญาโท ตรงจุดนี้คือจุดที่สำคัญมากๆนะคะ จอยเมื่อ 6 เดือนที่แล้วนะ คือมันเป็นเว็บที่เว็บอื่นๆเขาไม่ทำนะคะ เว็บอื่นๆเขาไม่ทำเพราะอะไร เพราะว่าเว็บนี้พอทำปุ๊บมันทำให้เรามองเห็นอะไร มองเห็นว่าผู้ชายนั้นนะหล่อแมน handsome หน้าตาดีอะไรต่างๆเขาจอยอยู่ตั้งหลายปีทำไมเขายังไม่เจอคนที่ใช่ มันก็จะเกิดคำถามให้เราได้พิจารณานะคะพอเขาบอกระยะเวลาที่อยู่ในเว็บนี่มันทำให้เรามองเห็นภาพในหลาย ๆ ภาพผู้ชายคนนี้จอยเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว เขาบอกว่าเขามองหาผู้หญิงนะคะอายุ 28-46 ปีนะคะ Your private note for คุณสามารถที่จะส่งโน้ตให้กับเขาได้นะคะโน้ตให้กับเขาได้ หากผู้ชายมีพฤติกรรมไม่ดีนะคะ เป็น scammer หรือว่าอะไรต่างๆคุณก็สามารถที่จะกด report ได้นะคะ หรือว่าคุณไม่ต้องการให้เขาเห็นโปรไฟล์ของคุณ คุณก็กดบล็อกนะคะบล็อกออกไป อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าปิดออกไป นะคะ กดรูปหัวใจชอบหรือว่าชื่นชอบนะคะ คุณต้องการที่จะแชท คุณสามารถที่จะกดตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ chat with นะคะ เป็นชื่อเขานะคะ เมื่อคุณกด chat with แล้วคุณจะเห็นตรงส่วนนี้ขึ้นมา คือมันเป็นในหลายๆเว็บนะ พิมพ์จะบอกนะคะ ในหลายเว็บตอนนี้นะ มันพัฒนา ก็คือส่วนแรกที่เราจะมาดูเมื่อคุณกดตัวไมโครโฟนนี้ไปนะคะ ไมโครโฟนนี้ไป เขานั้นบอกว่า allow thaifriendly to record audio ก็คืออนุญาตให้ thaifriendly นั้น บันทึกข้อมูลเสียง คือเราสามารถที่จะพูดแล้วก็กดส่งไปให้เขาได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันของแอปนะคะ ที่คุณสามารถใช้ได้ หรือว่าหากกรณีที่เมื่อกี้นะ มันมีรูปเขาว่าอะไรนะ รูปกล้องถ่ายรูปคุณก็สามารถที่จะส่งรูปไปให้ผู้ชาย ส่งรูปส่งวิดีโอได้นะคะ เหมือนเราคุยคุยกันเนาะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ เปิดแอป แล้วก็จะกดส่งรูปไปให้เขา หรือว่าจะกดส่งวิดีโอไปให้เขาก็สามารถ หรือว่าเราสามารถที่จะ take a photo หรือว่าถ่ายรูปเราก็ได้นะคะ อันต่อมานะคะก็คือเทรนเนอร์นะคะ ก็คือคุณสามารถที่จะส่งรูปแบบเป็นพวกนี้นะคะ เป็นเหมือน สติกเกอร์เขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆสติกเกอร์ใช่ไหมนะคะอีโมเป็นสติกเกอร์ มีมเขาเรียกว่ามีมนะคะ เป็นมีมนะคะ คุณสามารถที่ส่งมีมให้กับเขาได้เหมือนกันนะคะ และส่วนสุดท้ายคุณสามารถที่จะส่งพวกสติกเกอร์ไปให้เขาได้ว่าอีโมจินะคะอีโมจิแต่พิมพ์อยากจะบอกคุณนิดนึงนะคะว่าเนื่องจากฝรั่งไม่เหมือนคนไทย วัฒนธรรมเราต่างกัน ฝรั่งในหลายคนเขาไม่ค่อยที่จะ happy ที่จะมาส่งสติกเกอร์หรือว่าอะไรต่างๆนะ แล้วยิ่งผู้ชายที่เขามีอายุนะเขาจะมองว่าเรานั้นดูเป็น silly นะคะ เพราะเหมือนวัฒนธรรมมันต่างกัน ดังนั้นก็ระมัดระวังนิดนึงในการที่จะเล่นสติกเกอร์สำหรับคนที่ เขามาต่างวัฒนธรรมกับเราหรือว่าเขามีอายุหน่อยนะคะ มันไม่ค่อย work นะคะ ไม่ค่อย work หลังจากนั้นเราก็มาดูใน กลับมาในส่วนแรกอีกนะคะ กลับมาในส่วนแรกที่พิมพ์อยากจะบอกเพื่อนๆนะ เนื่องจากเว็บนี้นะ ข้อเสียของเว็บ thaifriendly นะ ฝากถึงใครที่ทำงาน thaifriendly นะ คือในประเทศไทยเว็บอาจจะเสถียรแต่ว่าในต่างประเทศไม่เสถียรเลยพิมพ์ดาวน์โหลดมาเพื่อที่จะมาทำคลิปนี้ยากมากนะคะ พิมพ์สมัครสมาชิกไปแล้วนะคะ สมัครสมาชิกไปแล้ว แล้วทีนี้ก็คือเว็บก็แอปก็คือเด้งออกให้เรา sign out พอเรา sign out เราจะ sign in นะคะ ก็คือยากมากนะคะเขาพอลง password ลงอะไรไปต่างๆ ก็คือบอกว่าไม่เจอ account นู่นนี่นั่นคือยุ่งยากมากคือมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเยอะจริงๆนะคะ ส่วนที่พิมพ์อยากจะบอกนะคะ หากกรณีที่คุณต้องการที่มองหาผู้ชายนะคะ คุณไปตรงนี้คุณต้องการ search นะคะ ตรงหากพิมพ์จะไม่ผิดนะหากผิดก็ขออภัยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือคุณสามารถที่จะไปเลือกอายุของผู้ชายได้เวลาคุณ search นะ พิมพ์แนะนำให้คุณ search เลขลงท้ายด้วย0หรือว่าเลขลงท้ายด้วย5เช่นอายุ 30-55 ปี นะคะ30-55 ปีนะ มันจะเป็นการ search ที่เป็นตัวเลขกลมๆอ่ะ เป็นตัวเลขกลมๆหรือว่าตัวเลขที่ลงท้ายด้วย5นะ มันจะทำให้เรานั้นค้นหาผู้ชายได้มากขึ้น หากพิมพ์จำไม่ผิดนะ คุณก็สามารถเลือกประเทศได้เช่นกันนะคะ เลือกประเทศได้เช่นกันจากการที่กดตรงนี้ แล้วก็เพื่อที่จะไป search นะคะ ตรงเว็บ thaifriendly สิ่งหนึ่งที่มันมีในคล้ายๆกับในหลายเว็บ อย่าง thaicupid นั้นเขายืนยันโปรไฟล์ แต่ในนี้เขายืนยันรูปนะคะ ตรงนี้ก็คือการยืนยันรูปนะคะเพื่อนๆว่ารูปเนี้ย ก็คือเป็นรูปของเขาจริงๆนะคะ รูปของเขาเป็นจริงๆนะคะ ดังนั้นนะคะ เราสามารถที่จะเลือกคุยกับผู้ชายที่มีไอ้ติ๊กตรงนี้ หรือว่าเราต้องการที่จะยืนยันว่ารูปนั้นเป็นรูปเรา เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ผู้ชายคนนี้นะ อย่างที่พิมพ์บอกนะคะ ว่าในระยะเวลา thaifriendly เนี่ยมันขึ้นมา มันจะบอกเลยว่าผู้ชายคนนี้จอยมาเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะ 4 ปีที่แล้ว ผู้ชาย intro มาแบบน่าสนใจมาก Stop asking me for money I'm a teacher not a ATM machine นะคะ ผู้ชาย <laughs> คงจะเจอมาเยอะนะคะ ว่าหยุดขอเงินนะคะ ผมเป็นแค่ครูไม่ใช่เป็น ATM นะ <laughs> นะคะผู้ชายนะคะคงจะโดนมาเยอะนะคะ แล้วหลังจากนั้นเรามาดูในส่วนนี้กันอีกครั้งนะคะเพื่อน พิมพ์แนะนำเพื่อนเพื่อนมาดูส่วนล่างนะคะ ส่วนล่างเราจะมาดูในส่วนโปรไฟล์ของเรา โปรไฟล์ของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เราต้องการที่จะเข้าไปแก้ไข ต้องการที่จะเพิ่มข้อมูลนะคะ เราเข้าไปตรงนี้นะคะ เข้าไปตรงนี้ คุณกดเข้าไปแล้วมันจะขึ้นแบบเนี้ย นะคะ มันจะขึ้นหมดแล้ว detail นะคะ รายละเอียดของคุณ photo รูปแล้วก็ preview นะคะ preview ก็คือการก่อนที่เราสมัครเข้าไปนะ รูปนะคะเขาก็จะใช้เวลาดูรูปเรานะคะเขาใช้เวลาดูรูปเรา นี่ค่ะประเทศไทยมันก็ขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะธงชาตินะคะธงชาติ เนี่ยเขาบอกว่า verify my photo นะคะ get a verify badge for your profile to show other member your photo are real นะคะซึ่งคือพิมพ์แนะนำนะว่า หากเราเล่นเว็บพวกนี้นะคะ แนะนำให้คุณยืนยันภาพนะคะ ว่าเป็นภาพของเรานะคะ ภาพของเรา อย่างน้อยผู้ชายก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่าเรานั้นไม่ใช่ scam นะคะ คุณมาดูส่วนล่างนะคะ ส่วนล่าง นะคะเขาก็จะมีบอกคุณนะคะว่าตำแหน่งงานอะไร ส่วนสูง น้ำหนัก การศึกษา ความสามารถทางภาษาอังกฤษ ความสามารถทางภาษาไทย มีลูกไหม ต้องการลูกไหม รายละเอียดไม่เยอะ เป็นเว็บที่รายละเอียดไม่ค่อยเยอะนะคะ ไม่ค่อยเยอะ ง่ายสำหรับเราที่ขี้เกียจสมัครนะคะ หลังจากนั้นเราจะเพิ่มรูปนะ คุณก็มากดตรง photo ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีส่วน detail ที่เราจะต้องเพิ่มเข้าไป ส่วนรูปแล้วก็ส่วน preview นะคะ รูปเราสามารถที่จะมาลงตรงส่วนนี้ คือ พิมพ์แนะนำนะว่าเวลาเล่นเว็บเดทออนไลน์หาคู่นะ พยายามที่จะลงรูปนะคะ คือในหลายมิติ รูปครึ่งตัว รูปเต็มตัวนะคะ รูปกิจกรรมต่างๆนะ เพื่อที่จะให้ผู้ชายเขามองเห็นเราในหลายมิติว่าเราไม่ได้เป็นแค่หน้าสวยอย่างเดียวนะ เราก็ทำอาหาร เราทำสวน เราไปเที่ยว เราอะไรต่างๆนะ ก็คือบางคนเข้ามาคุยกับเราเพราะไลฟ์สไตล์นะคะ เพราะไลฟ์สไตล์ ดังนั้นรูปไลฟ์สไตล์ก็ต้องลง รูปหน้าตรงก็ต้องลงนะคะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นมารายละเอียดให้กับเรา ส่วนสูงอะไรต่างๆนะคะ เนี่ย preview นี่ก็คือเป็นการ verify ภาพนะคะ เป็นการ verify ภาพ ตรงเขาเรียกว่าไหนนะ ตรงแว่นเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว search เหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นตัว search เหมือนกัน พิมพ์ไม่แน่ใจ เพราะพิมพ์ไม่สามารถเข้าเว็บเขาได้แล้วนะคะ คือ ยากมากนะคะ ยากมาก เนื่องจากพิมพ์บอกคุณไปนะคะว่าเว็บนี้สามารถเล่นได้ทั้งฟรีแล้วก็เสียเงิน หากกรณีเสียเงินนะ message priority นะคะ ความสำคัญก็คืออันดับต้นๆความสำคัญของข้อความค่ะ Your message go to the top of the mailbox คือเว็บนี้นะคะ เราเล่นได้ฟรี เราเล่นได้ฟรี แต่เมื่อไหร่ที่เราส่งข้อความหาผู้ชายยกตัวอย่างเช่นคุณ A นะคะ ผู้หญิงส่งข้อความหาเขานี่ค่ะ3คน ผู้หญิงส่งข้อความหาเขาในเวลาไล่เลี่ยกัน3คน แล้วผู้หญิงเขาเล่นฟรีกันทั้งหมด มีคุณคนเดียวที่เสียเงินนะคะ คนนี้ส่งมาหาเขาตอน2โมงเช้า คนนี้ส่งมาหาตอน3โมง คุณส่งมาหาตอนบ่าย3เนื่องจากว่าคือข้อความมันจะไปตามระยะเวลา แต่เมื่อคุณเสียเงินปุ๊บนะคะ คนนี้นะคะ คนนี้เสียเงินนะ เดือนละ 19.99 หรือประมาณเดือนละ600กว่าบาท 700 กว่าบาท ข้อความของคุณเนี่ยมันจะเด้งมาเป็นอันดับหนึ่ง ข้อความของคุณจะมาอยู่ตรงนี้นะคะ ข้อความของคุณจะมาอยู่ตรงนี้ แซงหน้าไอ้ข้อความไอ้ที่ส่งตามระยะเวลานี่ไปนะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนที่คนเสียเงินเขาจะได้เปรียบ เพราะว่าผู้ชายจะเห็นข้อความเขาก่อนนะคะ เห็นข้อความเขาก่อน เพราะมันจะไปอยู่ท็อปนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็คือแบบว่าเนี่ย premium option นะคะ ก็คือเราเสียเงินนะ เขาบอกว่า when you visit someone profile, they will see that you are looking of this it enable ก็คือโชว์นะคะ โชว์เราสามารถที่จะกดตรงส่วนนี้ให้ผู้ชายเห็นว่าเรานั้น เวลาที่เราเข้าไปดูโปรไฟล์ของเขา ให้ผู้ชายเห็นว่าเราเข้ามาดู หรือว่าเราทำเป็นสีขาวๆนี้ก็คือไม่ให้ผู้ชายดูนะคะ ว่าเราเข้าไปดูโปรไฟล์ของเขาเราก็สามารถเลือกได้นะคะ Control if you appear in the search result นะคะ show me in search ก็คือหากกรณีที่เราไม่ต้องการให้ใคร search หาเรา แต่ปกติแล้วเราหาแฟนนะคะ เราก็ต้องแน่นอนเราต้องกดให้เขานั้นเพื่อที่จะให้เขาเห็นเรานะคะ เห็นเรานะคะ นะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ When you appear offline, your last active time will stop updating ก็คือเมื่อคุณออฟไลน์ก็คือไม่ได้ออนไลน์นะคะ ก็คือการ active ก็คือการใช้งานเนี่ยนะคะ มันก็จะไม่อัปเดตนะคะ Control if other user can see when you join นะคะ คืออันนี้เราสามารถปิดได้ เราสามารถปิดได้อย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าผู้ชายคนนั้นเขาอยู่ในเว็บนี้ถึง 4 ปี บางคนอยู่ 6 เดือนนะคะ ตรงส่วนนี้คุณสามารถที่จะโชว์ให้ผู้ชายเห็นว่าคุณอยู่ในเว็บนี้กี่ปี กี่เดือน หรือว่าเราไม่ต้องการโชว์ หากเราไม่ต้องการโชว์เราก็ปิดออกไปนะ ปิดออกไปเพื่อไม่ให้ผู้ชายรู้นะคะ หรือเราต้องการที่จะโชว์เราก็สามารถที่จะเปิดได้นะ มันเป็น option ที่เราเลือกนะคะ premium option แต่พิมพ์แน่ใจนะว่าต้องเสียเงินนะคะ อันนี้เหมือนกันเนี่ยค่ะ Your message will appear at the top of recipient นะคะ inbox นี่ไงนะคะ หากเราเสียเงินนะ มันก็จะเป็นแบบนั้น คือเราไปอยู่เป็น top top นะคะ เราไปอยู่เป็น top top ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ในส่วนของการดูกล่องข้อความนะพิมพ์ลืม add เข้ามานะ คุณจะเห็นว่าเมื่อตะกี้ที่พิมพ์พูดไปนะคะ มันมีรูปของเรานะคะ ที่ด้านล่างที่เป็นรูปโปรไฟล์นะคะ แล้วก็มีรูปกล่องข้อความนั้นแหละค่ะ เป็นกล่องข้อความที่เราสามารถที่จะไปเปิดดูได้ว่าผู้ชายส่งหาเรา แล้วก็มีรูปแว่นตาอยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะที่ขึ้นมา 3 จุดนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันแค่นี้พิมพ์กลัวคลิปมันยาวมากเกินไปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ เรามาดูการเล่นเว็บอื่นๆในอนาคตนะคะ วันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ